สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ แล้วก็ตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับ ต้องการเวลาเกิดปัญหานะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะลองมาดูกันซิว่ามันมีวิธีการรับมืออย่างไรบ้าง เนื่องจากความต่างที่มันเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ของผู้หญิงและก็ผู้ชายเนี่ยก็ตอนเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยแหละครับ โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับ ผู้ชายมักจะจัดการปัญหาด้วยการแก้ไขปัญหานะครับ เขาเนี่ยก็จะรู้สึกดีขึ้น แต่ส่วนผู้หญิงนะครับ เขาก็จะมักจะพูดถึงปัญหา แล้วเขาเนี่ยก็จะรู้สึกโล่ง ซึ่งเนี่ยแหละครับ มันคือความแตกต่างที่อาจจะส่งผลก่อให้เกิดความขัดแย้งสำหรับผู้หญิงกับผู้ชายก็ได้นะครับ ซึ่งเรานะครับอาจจะพบเจออยู่บ่อยๆ ตัวอย่างก็เช่น เวลาผู้ชายนะครับกลับมาบ้านแล้วเหนื่อยๆเนี่ยเขาก็อยากพักผ่อนด้วยการนั่งนิ่งๆ อยู่คนเดียวนะครับ ขณะที่ผู้หญิงนะครับอยากพักผ่อนด้วยการพูดหรือว่าระบายปัญหาต่างๆนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละครับมันคือปัญหาใหญ่ของชีวิตคู่เลยก็ว่าได้ ก็เช่นเคยนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงผู้ชายที่มาจากดาวอังคารก่อนละกันนะครับ เวลาผู้ชายเนี่ยพบเจอปัญหานะครับ เขาก็มักจะไม่พูดถึงมันนะครับ แต่เขาเนี่ยก็จะเลือกที่จะแก้ไขปัญหามากกว่านะครับ เพราะการพูดถึงปัญหาเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เขานะครับคิดไม่เลิก ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่นะครับ เวลาเจอปัญหามากเข้าเนี่ยเขาก็จะมักจะเก็บตัวหรือเรียกว่าเข้าถ้ำเนี่ยแหละครับ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ แค่เขาได้หยุดคิดแค่ชั่วขณะนะครับเขาเองเนี่ยก็อาจจะหาคำตอบได้แล้วก็ได้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะออกมาจากถ้ำเองด้วยความดีใจนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ผู้ชายเนี่ยก็เลือกที่จะใช้วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจ ไปอ่านหนังสือบ้าง ไปดูหนังบ้าง ไปเล่นเกมบ้าง ไปออกกำลังกายบ้าง หาอะไรทำที่เป็นงานอดิเรกนะครับ เพื่อจะหยุดคิดชั่วขณะ แต่เมื่อใดนะครับที่ปัญหานั้นเนี่ยมันเร่งด่วนมากๆ เขาก็จะหมกมุ่นอยู่กับปัญหานั้นจนลืมทุกอย่างเลยครับลืมแฟนลืมลืมใครต่อใครลืมไปทั้งหมดเลยนะครับ ในช่วงเวลานั้นเองนะครับ ก็อยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ว่าเราเนี่ยไม่ควรไปยุ่งกับเขาเลย เพราะเขานะครับจะให้ความสนใจเราเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเขาแก้ไขปัญหาที่มันค้างคาใจเขาได้แล้วเนี่ย เขาเองนะครับก็จะกลับมาน่ารักอีกครั้ง เพราะฉะนั้นนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้เนี่ยมันก็ช่างเหมาะกับผู้หญิงที่ต้องการเข้าใจผู้ชายเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งผู้หญิงทั้งหลายนะครับไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพราะเดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ผู้หญิงต้องการเช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับเรามาฟังวิธีการรับมือกันดีกว่าครับ ยิ่งถ้าคุณนะครับเป็นผู้หญิงที่สวยงามอยู่แล้วเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณนะครับมีเสน่ห์เข้าไปอีก เพราะเวลาที่ผู้ชายนะครับเขาเข้าถ้ำเนี่ยมันก็คือการที่เขาเนี่ยอยากไปอยู่คนเดียวนะครับ ผู้หญิงเองนะครับก็มักจะโกรธว่าทำไมเขาเนี่ยไม่บอกถึงปัญหา ไม่ยอมพูดอะไรเลยแต่อย่างที่บอกนะครับว่าผู้ชายเนี่ยไม่ชอบพูดถึงปัญหาและผู้หญิงก็มักจะไม่พอใจนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่ผู้หญิงต้องทำเนี่ยก็คือหาใครสักคนนะครับรับฟังอาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเพื่อนใครสักคนก็ได้นะครับเพื่อจะทำให้ตัวเองนะครับไม่รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งหรือว่าไม่มีใครสนใจนั่นเองล่ะครับซึ่งการที่ผู้หญิงนะครับเข้าใจเรื่องนี้ของผู้ชายเนี่ยมันจะทำให้ความขัดแย้งนะครับไม่เกิดขึ้นแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผู้ชายเองนะครับก็ควรรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้หญิงด้วยนะครับเวลาที่ผู้ชายอยู่ในถ้ำเนี่ยผู้หญิงอาจจะเกิดความรู้สึกอยู่ในใจว่าคุณไม่ฟังฉันเลยฉันรู้สึกเหมือนไม่มีใครอยู่กับฉันตรงนี้เลยคุณไม่เคยเห็นความสำคัญของตัวฉันเลยคุณเนี่ยมันไร้ความรู้สึกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับที่มันอยู่ในใจสาวๆเนี่ยมันไม่ควรพูดออกมานะครับเพราะเนื่องจากคุณอย่าลืมนะครับว่าคุณเองเนี่ยก็ต้องการความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อครอบครัวที่ดีนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่คุณต้องเข้าใจเลยก็คือคุณต้องเข้าใจกันและกันให้มากนะครับก็ขอสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเวลาผู้ชายประสบปัญหาอยู่นะครับเขาเนี่ยก็จะมักจะขออยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อคิดแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งเขานะครับไม่ได้ต้องการพูดถึงปัญหาอย่างเช่นผู้หญิงต้องการนะครับซึ่งสิ่งสำคัญเลยนะครับช่วงเวลานี้เนี่ยผู้หญิงควรจะพูดให้ใครสักคนหนึ่งฟังนะครับตัวเธอเองเนี่ยก็จะได้ไม่รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งไงครับแต่ผู้ชายเองนะครับก็ควรเห็นอกเห็นใจผู้หญิงบ้างและความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี่ยมันก็จะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ผู้หญิงต้องการกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ